ออกชุดหมดตู้ จบ เรียบร้อยคุณผู้ชมได้แล้ว หมดตู้จริงๆคุณผู้ชมครับโอ้โหหมดไป 2,000 เท่าไหร่เนี่ย
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้าใหม่คุณผู้ชมครับใน Free Fire คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น Free Fire ธรรมดาหรือ Free Fire Max คุณผู้ชมครับก็ ตอนนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาคุณผู้ชมครับเป็นกิจกรรมเดี๋ยวผมไปดูไอ้เมื่อเช้านี้ผม รับเพชรได้คุณผู้ชมไปรับเพชรก่อน เขาแกล้งเนี่ยเขาแกล้งเอาอย่าง400คุณผู้ชมโอเคก็มีกิจกรรมใหม่คุณผู้ชมเป็นร้านค้าโมโคใหม่เข้ามาคุณผู้ชมแล้วมีกิจกรรม Max ด้วยคุณผู้ชมครับรับไปให้เต็มที่คุณผู้ชมครับแต่กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสายฟรีซึ่งผมจะรีวิวตอนเย็นแล้วกันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแบบคร่าวๆก่อนคุณผู้ชมว่ากิจกรรมสายฟรีก็ประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับคนที่ ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้จะได้รับของพวกนี้คุณผู้ชมจะได้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนนะครับคนที่ไม่ลงทะเบียนจะไม่ได้คุณผู้ชมอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นของที่ว่าคนที่ลงทะเบียนอยู่ก็จะได้นะแต่ใครที่ไม่ลงทะเบียนก็อาจจะไม่ได้คุณผู้ชมก็นั่นแหละตอนที่ว่าเขาเปิดให้ลงทะเบียนให้แบบว่ากดลิงก์กดอะไรที่พี่เคยสอนไปคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่ไปลงทะเบียนแล้วก็ จะรับของไปแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็ไม่ได้คุณผู้ชมจะไม่ขึ้นของมันให้ได้โอเคไปดูร้านค้าโมโคก่อนดีกว่าครับไป ร้านค้าโมโค Max คุณผู้ชมมาใหม่คุณผู้ชมนี่คือเลือกของได้มี AW ด้วยแล้วก็มีชุดคุณผู้ชมมีชุดใหม่ก็คือชุดผู้ชายตัวนี้คุณผู้ชมแล้วก็ ชุดแรปเปอร์ปะเนี่ยแล้วก็มีชุดผู้หญิงคุณผู้ชมชุดผู้ชายแล้วจะเป็นมงกุฎคุณผู้ชมใครที่ชอบ2ชุดนี้ก็สามารถเลือกไว้ได้พี่ก็ชอบนะมาก่อน แต่ว่าขอเลือกไปชุดใหม่ละกันเพราะว่าพี่ก็ไม่แน่ใจว่าพี่จะเอาหมดว่าส่วนรางวัลพิเศษคุณผู้ชมครับเราสามารถเลือกหนึ่งอย่างเฮ้ย มีแล้วเหรอ จริงๆอยากได้ตัวนี้ส่วนตัวละครเหรอ กระเป๋านี่เป็นของที่ดีดีคุณผู้ชมแต่ว่าตัวละครตัวนี้เป็นสายยิงหัวแต่ว่าพี่ไม่ได้สายยิงหัวขอเลือกกระเป๋าแล้วกันคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมครับก็คือกิจกรรมเนี้ยคือให้เราเลือกของ2ชิ้นที่เราต้องการคุณผู้ชมจะฝั่งหน้าหรือฝั่งหลังคือรางวัลใหญ่กับรางวัลรองอ่ะแล้วให้เรากดตกลงนี่ แล้วเขาก็จะเอาของ2ชิ้นนี้มาเก็บไว้ตรงนี้คุณผู้ชมเหมือนร้านค้าโมโคเก่าๆที่เคยมีเลยคุณผู้ชมครับแล้วเราก็จะมากดสุ่มกันเริ่มต้นที่9เพชรคุณผู้ชมครับหมดตู้เท่าไหร่เดี๋ยวก็ว่าอีกที รับรางวัลใหญ่ใน6ครั้งคุณผู้ชมครับมันแน่อยู่แล้วหมดตู้มันก็ต้อง6ครั้งอยู่แล้วคุณผู้ชม แต่ว่าก็เอาเรื่องคุณผู้ชมนี่ครับออกปืนคุณผู้ชมครับแล้วครั้งต่อไปก็ไป49เพชร ก็จะไล่มาที่ตั๋วไหม อ้าวไปไล่เอาปืนอีกโอ้โหเกิน เหมือนโกงกันเลยคุณผู้ชมครับ อันนี้กระเป๋าเลยขอดูคุณผู้ชมว่าสามารถกดดูกระเป๋าได้2019ไม่ใช่ผมได้ไปแล้วกระเป๋า World Cup 2019ผมว่าตอนนั้นเป็นกระเป๋าฟรีนะผมน่าจะมีนะ ครั้งต่อไปเราก็9เพชรคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ ออกตัวปืนคุณผู้ชมครับครั้งต่อไป2 9 เพชรคือมันจะไล่ลงไปเรื่อยคุณผู้ชมครับ ได้ตัวเลมอนครั้งต่อไป4 9เพชรผมมั่นใจว่าออกกระเป๋า นั่นไง ดูเขาทำคุณผู้ชม และครั้งสุดท้าย99เพชรคุณผู้ชมครับคือแบบว่าเอ้ย999เพชรคุณผู้ชมครับออกชุดหมดตู้ จบ เรียบร้อยคุณผู้ชมได้แล้ว หมดตู้จริงๆคุณผู้ชมครับโอ้โหหมดไป 2,000 เท่าไหร่เนี่ย ตอนแรกมีอยู่ 3,000 กว่าเพชรใช่ไหมหมดประมาณโอ้ ตอนแรกมี 3,190 เพชรหมดประมาณ 2,000 ไม่ถึงดิ มี 3,100 หมดประมาณ 2,000 เพชรคุณผู้ชมครับก็คือหมด 2,000 เพชรเลยคุณผู้ชมครับสำหรับชุดนี้แต่ก็ได้มาแล้วคุณผู้ชมครับก็คือเป็นชุดผู้ชายว่านี่ แนวนี้ไหนอันนี้กล่องนี้เปิดไปเลยคุณผู้ชมนี่ได้แล้วไหม กล่องนี้ นี่ น่าจะอยู่ในส่วนของแพ็กเกจคุณผู้ชมสำหรับใครที่สุ่มแล้วก็จะอยู่ในส่วนของแพ็กเกจนะคุณผู้ชมชุดนี้ก็จะมีส่วนหัวที่แบบว่าทรงแบบว่า <laughs> เกลือหอยหลอดนะคุณผู้ชมครับใครรู้จักทรงหอยหลอดไหมคุณผู้ชมก็ประมาณนี้คุณผู้ชมแล้วก็ผ้าปิดปากที่แบบว่าโอ้โหถ้าจะปิดขนาดนี้เอาไอ้โม่งคุมเถอะครับ จริงๆนะถ้าปิดขนาดนี้เอาไอ้โม่งคุมเหอะ เปิดไว้ทำไมแค่เนี้ย แล้วก็ ในส่วนของรองเท้าคุณผู้ชมครับมีเหมือนป้ายยังติดอยู่เลยคือแบบไม่จ่ายตังค์ใช่ไหมเนี่ยป้ายติดอยู่เนี่ย แล้วก็กางเกงคุณผู้ชมครับเป็นรูปตัว S เต็มเลยคุณผู้ชมครับคือแบบว่าเป็นเกงฮิปฮอปเสื้อฮิปฮอปคุณผู้ชมครับข้างหลังมีรูปนี่หัวกะโหลกเหมือนกับไอวอลคุณผู้ชมครับก็ เปิดทั้งหมดไปนี่คุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมแล้วเราก็ไปลองสวมใส่กันดูดีกว่า แต่งตัวคุณผู้ชมครับคือจังหวะนี้ก็ หัวผมขอไม่ใส่คุณผู้ชมพอดีผมไม่ชอบคุณผู้ชมผมชอบหัวกระต่ายมากกว่านะครับ หน้าตาไม่มีก็เอานี่แล้วกันเอาหายไปไหนละ อ้าว กดข้ามทีเดียวหายเลย นี่คุณผู้ชมอยู่นี่ เป็นของในดีมของซีซั่นใหม่คุณผู้ชมจะมีลายเส้นอย่างนี้ตลอดคุณผู้ชมครับคือถ้าเป็นดีมของ4ปีอะ ของที่มาหลังๆเนี่ยคือว่าจะออกแบบแบบว่าจะมีลายเส้นเนี้ย ใส่เข้าไหมเนี่ย กางเกงปีกนกไม่ค่อยเข้าคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวดูกางเกงของเขาก่อน นี่คุณผู้ชม ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับก็นี่ครับทั้งชุดโอ้โห เป็ดน้อยหันมาหน่อยนี่ครับนี่ ก็ชุดก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมครับหมุนได้คุณผู้ชมรอบตัวเห็นปะมี S ทั้งตัวเลยคุณผู้ชมไม่รู้ว่าไปทำไม S นะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นชุดแบบออกดำๆเนอะถ้าเป็นสายเก็บแรงน่าจะเหมาะคุณผู้ชมเพราะว่ามันสามารถที่จะแอบได้อะไรได้คุณผู้ชมครับแล้วก็ กิจกรรมตรงนี้ผมว่าจะบอกตอนเย็นดีกว่าคุณผู้ชมเพราะมันเยอะอยู่นะแต่ว่า ถ้าบอกไปตอนนี้คือเดี๋ยวไปทำคลิปแยกดีกว่าคุณผู้ชมสำหรับรับชุดผู้หญิงนะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ได้ได้หัวด้วยเหรอ เหมือนจะได้ครบคุณผู้ชมครับรางวัลที่คุณเชิญครบ6คนคุณผู้ชมนี้ก็ได้เหมือนกัน เฮ้ยกล่องศพเราได้ไปแล้วเมื่อวานนี้เหมือนจะได้ครบชุดนะคุณผู้ชมสำหรับผู้หญิงนะคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยมารับนะครับตอนเย็นเดี๋ยวไม่มีคลิปทำแล้วก็อันนี้ก็คือภารกิจนะคุณผู้ชมครับสังหารศัตรู50คนนี้เป็นกระเป๋านะคุณผู้ชม เฮ้ยกระเป๋าผมนึกว่าสเก็ตบอร์ด สวยคุณผู้ชมแล้วก็มีบัตรสร้างห้อง บัตรสร้างห้องแบบว่าเป็นแบบสร้าง map คุณผู้ชมครับ อะไรนะบัตร craft land คุณผู้ชมครับก็คือ เหมือนไมค์คราฟคุณผู้ชมเป็นการสร้างห้องคุณผู้ชมแล้วก็คุณควินในชุดใหม่คุณผู้ชมครับก็ อันนี้ลงเส้น120นาทีกับอันนี้คิสศัตรูเนี่ย50คนก็คือ เหมาะเลยคุณผู้ชมครับตอนนี้คือโหมด44 re-rank แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นโหมด44แล้วก็เก็บเอาคุณผู้ชมส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นเนี่ย 1,000 อะไรเนี่ย 1,000 161สร้างแผนที่คืออะไรครับ อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจกับภารกิจเท่าไหร่ผู้ชมขออ่านก่อน ผู้เล่นเข้าร่วมการลงทะเบียน Free Fire Max จะสามารถรับรางวัลที่นี่ได้เชิญเพื่อนและรับรางวัลเชิญ จะมีการจัดอันดับโดยผู้เล่น50อันดับแรกที่เชิญผู้เล่นมากที่สุดจะได้รับรางวัลสุดพิเศษก็คือชุดที่ว่าใครที่อยู่อันดับ50อันดับแรกที่เชิญเพื่อนมากที่สุดจะได้ชุดผู้ชายผู้ชมครับแต่ว่าพี่ไม่ได้เพราะไม่มีใครกดลิงก์ให้พี่เลยนะครับ ทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อรับรางวัลชมแล้วก็ดาวน์โหลด รางวัลความคืบหน้าปลดล็อก Free Fire Max ดาวน์โหลดถึงจำนวนที่กำหนดอ๋อ จำนวนคนที่ดาวน์โหลด Free Fire Max คุณผู้ชมถ้าเกิดมีคนดาวน์โหลดจนถึงจำนวนที่กำหนดเนี่ยถึง60คนถึง250คนเนี่ยก็จะรับตั๋ว diamond ไปคุณผู้ชมถึง500คนก็จะรับตั๋วปืนไปคุณผู้ชมครับถึง750คนจะได้เป็นตราคุณผู้ชมครับตาใหม่คุณผู้ชมครับตาใส่ลักใหม่แล้วก็ถ้าถึง999คนจะรับ skin ปืนฟรีคุณผู้ชมครับก็ เป็นภารกิจที่เข้ามาในกิจกรรมนี้คุณผู้ชมครับก็น่าสนใจเหมือนกันขอเอาไปตัดต่อใส่กับภาพนู้นหน่อยคุณผู้ชมครับตัดปกหน่อยตัดปกหน่อยโอเคคุณผู้ชมชุดนี้ก็ สวยอยู่นะคุณผู้ชมครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่า พี่ว่ามันดูลายๆไปหน่อยแต่ว่ามันเหมาะกับสำหรับแบบว่าสายเก็บ rank กับสายแคมป์ผู้ชมครับมันจะได้แบบว่าพรางสายตาจากคนดูอะไรเงี้ยจากคนอื่นคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือ rank รีแล้วคุณผู้ชมครับ rank 44รีแล้วถามว่าพี่จะเข้าเล่นเลยไหมครับก็ยังครับยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวพี่ขอดูนะคุณผู้ชมเมื่อเช้าพี่กด อัปโหลด การตั้งค่าปุ่มไว้ พี่จะลองดูว่าถ้าเกิดพี่กดดาวน์โหลดมันจะได้การตั้งค่าปุ่มที่พี่อัปโหลดไว้คืนมาหรือเปล่าคุณผู้ชมครับคือเป็นการตั้งค่าปุ่มในคอมตอนนี้ยังเป็นปุ่มธรรมดาอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวไปลองกดดาวน์โหลดดิพี่อยากรู้ว่ามันทำได้ไหม อ่ะ ได้คุณผู้ชมไม่ต้องตั้งค่าใหม่ นี่อะไรวะเนี่ย นี่คุณผู้ชมการตั้งค่า พอดีว่าจะเล่น Free Fire Max ได้มันต้องอัปเดต Free Fire ครับแต่พออัปเดตแล้วคือ ผมอุตส่าห์ได้การตั้งค่าปุ่มเก่ามาผมต้องมาตั้งค่าปุ่มตรงนี้ใหม่ โอ้ยพระเจ้า แต่คือสำหรับใครที่เล่นในคอมแล้วไม่ค่อยเล่นในโทรศัพท์ก็คืออัปโหลดการตั้งค่าปุ่มไปเลยก็ได้ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ มาเล่นมาตั้งตรงนี้เอาคุณผู้ชมครับก็ โอ้โหน่าจะตั้งยาวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมค่อยมานั่งตั้งที่หลังแล้วกันแต่อันว่าคือผมสามารถโหลดตรงนี้มาได้แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมค่อยมาตั้งค่าที่หลังสำหรับตรงนี้คุณผู้ชมครับสำหรับ Free Fire Max ก็คือสามารถเอาการตั้งค่าปุ่มของ คอมเครื่องเก่าของ BlueStacks ตัวเก่ามาใส่ใน Free Fire Max ได้คุณผู้ชมคือเราเพราะบางคนแบบตั้งปุ่มแบบเล็กตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้คือการมานั่งตั้งปุ่มมันลำบากคุณผู้ชมมัน คือมันน่าเบื่อมันน่ารำคาญคุณผู้ชมก็ทำอย่างนี้มันก็ง่ายดีคุณผู้ชมก็คือกดอัปโหลดจาก Free Fire ตัวเก่าก่อนแล้วกดมากดดาวน์โหลดที่ Free Fire ตัวใหม่คุณผู้ชมก็สามารถรับไปได้เลยอันนี้อะไรเนี่ยของฟรีเหรอ นี่ของฟรีอะไรเปล่าไม่มีแล้วคุณผู้ชมครับก็กิจกรรมนี้เดี๋ยวพี่มารับให้ดูตอนเย็นนะเพราะพี่จะต้องมาแจกรางวัลตอนเย็นคือพี่จะมาแจกรางวัลจากคลิปเมื่อเช้าคลิปเมื่อเช้ามีแจกบัตรแกหน้านะคุณผู้ชมครับใครที่อยากได้บัตรแกหน้าไปเม้นคลิปเมื่อเช้าไว้นะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นพี่มาแจกรางวัลพี่จะมารีวิวกิจกรรมนี้อีกทีนะครับไปละบ๊ายบายจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ